พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่ห้าถึงข้อที่หกบันทึกว่า แล้วพระยาเวห์จะทรงมอบเขาไว้แก่ท่าน และพวกท่านจะทำต่อเขาตามพระบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าได้สั่งท่านแล้วจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรือครั่นคร้ามเขาเลยเพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่านพระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านข้อคิดจากพระวจนะเมื่อพระเจ้าไปกับเรา หนึ่ง พระองค์จะประทานชัยชนะศัตรูจะอยู่ในมือของเรา สอง จงเข้มแข็งอย่าอ่อนแอ สาม จงกล้าหาญอย่าครั่นคร้ามหรือขลาดกลัว สี่ จงกระทำตามคำของพระองค์ ห้า จงเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าพระองค์จะไม่ปล่อยให้เราล้มเหลวพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราขอพระเจ้าอวยพรค่ะ